เรือนหอนัทมีเรียไม่ขออยู่กิน3คน แต่งงานมาได้4ปีแล้ว แต่ยังคงไม่มีทายาทกันสักทีสำหรับสาวนัทมีเรีย ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปีนี้เริ่มตั้งใจอย่างหนัก แต่ถ้าสุดท้ายว่าไม่มี ปีหน้าก็จะไม่พยายามแล้ว โดยล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจในรายการ สามีตัวเองเคยมีสาวอื่น แต่ไม่บอกนะว่าก่อนแต่งหรือหลังแต่ง ก็คือตกลงกันว่าห้ามมีอีก จบ อย่างถ้ามีครั้งแรก คือคนเรามันมีผิดพลาดกันได้ ครั้งที่2ก็ให้อภัย แต่ถ้ามีอีกครั้งที่3คือจบ แต่สำหรับดิฉัน ครั้งนี้คือไม่ให้แล้ว คือหมดโควต้าแล้ว แต่คือไม่อยากลงรายละเอียดลึก เพราะถือว่ามันคืออดีตแล้ว ทุกครอบครัวชีวิตมันมีปัญหา แต่จะทำยังไงให้ชีวิตมันกลับมาดีเหมือนเดิม นัดว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของฝ่ายที่ทำผิดมากกว่า คือตัวเองทำผิดแล้วอีกฝ่ายให้อภัยแล้ว คือตัวเองมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาเลือก หรือว่าณเวลานี้เขาอยู่กับเราแล้วเขาอยากปรับปรุงตัวให้มันดี เขาก็ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาให้มันอยู่บนพื้นฐานของความจริงจัง จริงใจ และให้เกียรติเราแบบเสมอต้นเสมอปลาย คนเป็นสามีภรรยามันจะรู้ละค่ะว่า อันนี้มันยังเหมือนเดิมนะ มันจะไม่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราแน่นแฟ้นขึ้น มันเหมือนมันได้ผ่านอะไรมาด้วยกัน แต่น้อยคนที่จะทราบว่าทั้งหนุ่มอ้ำอธิชาติและนัทมีเรียก็มีบุตรน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยเหมือนกัน เพราะสาวนัทมีเรียเลยขอแก้เคล็ดรับอุปการะเลี้ยงดูบุตรสาวบุญธรรมตั้งแต่วัย1เดือน ซึ่งเป็นบุตรสาวของญาติสนิท ชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าโปรด สุรสิทธิ์ ปานอ่อน หรือน้องฟ้าโปรด จนตอนนี้นับว่าน้องฟ้าโปรด เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งจำม่ำน่ารักสุดๆ งานนี้จะน่ารักขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย